ทหารคนสุดท้าย เวลา 5:49 นาที ที่ฐานย่อยชายแดนประเทศไทย หลังจากประทะกับกองกำลังข้าศึกที่ขนกำลังมามากกว่าฝ่ายไทย ตอนนี้ในฐานเหลือทหารหน่วยรบพิเศษเพียง2 นาย คือผู้กองนักรบกับจ่าชายแดน ที่กำลังซุ่มเงียบอยู่ในคูเรต ขณะนั้นวิทยุส่งเสียงเบาๆ เพราะมีการติดต่อเข้ามาจากศูนย์ จ่าชายแดนพูด ผู้กองครับ ศูนย์แจ้งว่าเราถูกล้อมทั้งสามด้าน กำลังเสริมเข้ามาไม่ได้ ให้ถอนกำลังด่วน ผู้กองนักรบหันมองแต่ไม่ตอบ จากนั้นเขาลุกไปดูลาดเลาด้วยกล้องส่องทางไกล แล้วหันมาพูดกับจ่าชายแดนว่า ฐานนี้คือแนวป้องกันสุดท้าย ถ้าเราถอยมันจะถึงหมู่บ้านในไม่กี่ชั่วโมง จ่าชายแดนพูด แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้ครับ เหลือกัน2 คน กระสุนก็แทบไม่มีแล้ว ผู้กองนักรบหยิบปืนขึ้นแล้วถามจ่าชายแดนว่า หน้าที่ของทหารคืออะไร จ่าชายแดนตอบ เป็นรั้วของชาติครับ ผู้กองนักรบตอบกลับ ไม่ใช่ สถานการณ์ตอนนี้เราไม่ใช่แค่รั้วของชาติ เราคือหัวใจของแผ่นดิน เราต้องสู้ ไม่ใช่เพราะคิดว่าชนะ แต่เพราะเรารู้ว่าถ้าเราไม่ยืนหยัดตรงนี้ ประชาชนที่อพยพออกไปจะไม่มีบ้านให้กลับ จากนั้นเสียงระเบิดลงดังสนั่นใกล้ๆพวกเขา พร้อมกับเสียงปืนฝ่ายข้าศึกที่ระดมยิงเข้ามาในฐาน เมื่อได้จังหวะ ทั้งสองก็ลุกขึ้นยิงต่อสู้ แต่กำลังพวกเขาน้อยกว่ามาก จ่าชายแดน พลาด โดนยิงล้มลง แต่ด้วยจิตวิญญาณที่ห้าวหาญของนักรบไทย จ่าชายแดนใช้แรงเฮือกสุดท้าย คว้าวิทยุแล้วรายงานกลับไปที่ศูนย์ว่า เรียกศูนย์ที่นี่รหัสฐาน K17 พวกเราขออนุญาตพลีชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ผมสิบเอกชายแดน รหัส 14675 ภารกิจเหนือสิ่งอื่นใด แม้ชีวิต ฮูยา เมื่อพูดจบจ่าชายแดนก็สิ้นใจในสนามรบ ผู้กองนักรบที่กำลังยิงต่อสู้อยู่ หันกลับไปมองจ่าชายแดน พร้อมกับพูดว่า ขอบคุณมาก พักให้สบายนะน้อง พี่จะปกป้องแผ่นดินนี้ด้วยชีวิต ขณะที่ศัตรูกำลังรุกใกล้เข้ามา เขาเหลือแค่ปืนกระบอกเดียว พร้อมกับกระสุนอีกไม่กี่นัด ผู้กองนักรบหันไปมองธงชาติไทย แล้วพูดเบาๆกับตัวเองว่า บางครั้ง ความหมายของคำว่าทหาร ไม่ใช่การชนะในสงคราม แต่คือการยอมรับหน้าที่ตายเมื่อถึงเวลา เพื่อให้ปวงประชาชนอยู่อย่างปลอดภัย ผู้กองนักรบสาดกระสุนชุดสุดท้ายใส่ข้าศึกจนหมด ข้าศึกตัดสินใจถอยกลับที่ตั้ง วันต่อมาหน่วยกู้ภัยเดินทางถึงฐานที่เหลือแต่ซาก พบร่างผู้กองนักรบที่นั่งพิงกำแพงแต่ไร้ลมหายใจ ในมือกำโทรศัพท์ไว้แน่น หน้าจอแสดงข้อความสุดท้ายค้างไว้ แต่ไม่ได้กดส่ง ฐาน K17 ยังยึดพื้นที่ไว้ได้ เหลือผมแค่คนเดียว ก่อนชีพจะสูญมาลายสิ้น กูขอปฏิญาณต่อผืนแผ่นดินที่กูรัก หากพวกมึงยังบังอาจรุกรานแผ่นดินไทย ไม่ว่าจะเป็นอลิราชศัตรูหน้าไหน กูจะกลับมาเพื่อไล่พวกมึงให้พ้นไป จากแผ่นดินไทยของลูกหลานกู ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด